สีใหม่ที่สุดในรุ่น BMW 220i Gran Coupe M Sport คันนี้วิ่งมาเพียง 12,000 โลเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ วันนี้นะคะอาอายมาพร้อมกับรถ BMW นะคะ ที่บอกเลยว่าคุณจะได้เป็นเจ้าของกันแน่นอน ใครที่มี plan อยากจะขับ BM นะคะ ได้ขับแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับรถ BMW รุ่น 220i Gran Coupe M Sport ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่ Europa Motor ของเรานะคะ เติมสต็อกแล้วค่ะ มีรถให้คุณเลือกถึง 5 คัน 5 สีเลยนะคะ ชอบสีไหนกันอยู่บ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทานะคะ สีขาว สีดำ สีฟ้านะคะ แต่ละคันสวยๆ ทั้งนั้นเลย เพราะว่าเป็นรถที่ปีใหม่นะคะ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยค่ะ นี่คือรถ BMW รุ่น 220i Gran Coupe M Sport ค่ะ ที่มาพร้อมกับสีเทา Mineral Grey นะคะ ด้านในนะคะ คันนี้โดดเด่นเลย เบาะสีแดงนะคะ เป็นสไตล์ของซีรีส์ 2 เขาเลยค่ะ ที่จะมีแฝงไปด้วยความวัยรุ่นหน่อยนะ ใครที่ชอบรถเบาะแดงเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2020 ไมล์ของเขานะคะ วิ่งมาประมาณ 70,000 โลค่ะ BSI 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 โลนะคะ Warranty 5 ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ ราคาดีราคาที่ต้องโดน เพราะยูโรป้าจัดราคาแบบพิเศษสุดๆเลยค่ะ คันนี้ราคาเพียง 1,590,000 บาทค่ะท่านที่สนใจค่ะ Europa Motor ของเรามอบส่วนลดให้เลยนะคะ คันนี้ 90,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีมากๆเลยนะ ถ้าชอบนะคะรีบทักมาจองเลยค่ะ มาต่อกันที่คันนี้เลย ใครชอบแบบเท่ๆดุๆนะคะ ต้องสีดำเบาะแดงเลยค่ะ นี่คือ 220i Gran Coupe M Sport นะคะ รถปี 2021 ค่ะ ไมล์คันนี้นะคะวิ่งมาประมาณ 40,000 โลค่ะ มาพร้อม BSI 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 โลนะคะ Warranty 5 ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ ราคาของคันนี้นะคะ ราคาดีเหมือนกันนะคะ ราคาเพียง 1,690,000 บาทค่ะ และ Europa Motor มอบส่วนลดให้เลย 90,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 1,600,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบนะคะ มาลองนั่งมาสัมผัสรถจริงกันได้เลย ที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ เมื่อกี้นะคะพาไปชมรถสีเทาเบาะแดง สีดำเบาะแดงแล้ว สีขาวเบาะแดงก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้รถปรับสภาพอยู่นะคะ อยู่ทางด้านหลังของโชว์รูมเรา เดี๋ยวเตรียมนำขึ้นโชว์นะคะ สามารถเดี๋ยวมาชมรถจริงกันได้เลยที่ยูโรป้านะคะ แต่ตอนนี้ขอพามาดูสีฟ้าก่อนนะคะ เพราะว่าสีสวยถูกใจมากๆเลยค่ะ นี่คือ 220i Gran Coupe M Sport ด้านในของเขาจะพิเศษมากเลย มาพร้อมกับเบาะดำนะคะ คันนี้ปี 2021 นะคะ ไมล์น้อยมากค่ะ คันนี้นะคะ วิ่งมาเพียง 15,000 โลเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ BSI นะคะ 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 โลค่ะ Warranty 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ คันนี้ราคาดีราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะ ราคาเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านที่สนใจนะคะ Europa Motor ขอมอบส่วนลดให้เลย 90,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 1,600,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบนะคะ รถสีฟ้าบอกเลย ถ้ามีนะ เรียกยอดไลค์เรียกคอนเทนต์ได้เลยนะคะเนี่ย เพราะว่ารถสีสวยมากๆ แล้วขับไปไหนนะคะ ก็โดดเด่นด้วยนะ ใครที่ชอบรถที่แบบสีสันสดใสนะคะ สไตล์วัยรุ่นเนี่ยต้องโดนเลยนะคะ ซีรีส์ 2 สีฟ้าคันนี้ค่ะ แต่เท่านี้ยังไม่พอค่ะยังมีอีกคันหนึ่งที่บอกเลยเด็ดมากคันนี้เพิ่งรับเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ และข้างๆอาอายคันนี้ค่ะ คือคันที่จะนำมารีวิวให้ได้ชมกันในวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่เลยเมื่อวีคที่ผ่านมานี่เองนะคะ รถสวยแล้วก็ไมล์น้อยมากๆเลย คันนี้นะคะคือรถ BMW 220i Gran Coupe M Sport ค่ะ เป็นรถปี 2021 นะคะ วิ่งมาน้อยค่ะ ไมล์เพียง 12,000 โลเท่านั้นค่ะ และคันนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับ BSI ค่ะ คุ้มครอง 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 โลค่ะ Warranty ไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดเดือน 10 ปี 2026 เลยละค่ะ บอกเลยวิ่งมาน้อยแบบนี้ สภาพรถของเขาก็คือสวยมากๆนะคะ แทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมแล้วดูสิคะ สวยมากๆเลย ซึ่งคันนี้เขามาพร้อมกับสีพิเศษนะ เป็นสีเทาแบบใหม่เลยนะคะ สีนี้เนี่ยก็เป็นเทาอ่อนที่ดูหรูๆนะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะ ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ ไม่ได้ดูแบบดุสปอร์ตจนเกินไปค่ะ ส่วนภายในของเขาก็เป็นโทนสีเข้มค่ะ และราคาพิเศษจริงๆ บอกเลยนะ ช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของขับรถ BMW กันนะคะสำหรับ 220i Gran Coupe M Sport คันนี้นะคะ ราคาเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห ราคาดีเท่านั้นยังไม่พอนะคะ Europa Motor ค่ะ มอบส่วนลดให้เลยทันที 90,000 บาทค่ะ คันนี้เหลือเพียง 1,600,000 บาทเท่านั้นค่ะ และพิเศษกว่านั้นสำหรับรถซีรีส์ 2 คันนี้นะคะ ได้รับไปเลยค่ะ ประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีค่ะ โอ้โห คุ้มมากราคาดีแล้วแถมประกันไปอีกนะคะ ท่านใดที่เครดิตดีนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะ มาเป็นเจ้าของรถ BMW Series 2 คันนี้ได้สบายๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันดีกว่านะคะว่า BMW 220i Gran Coupe M Sport คันนี้นะคะ มีอะไรพิเศษบ้างค่ะ BMW 220i Gran Coupe M Sport คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ ถึงจะเป็นน้องเล็กแต่พละกำลังไม่ธรรมดานะคะ สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 192 แรงม้าเลยค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 7 จังหวะค่ะ และคันนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะมาดูดีไซน์ภายนอกของซีรีส์ 2 คันนี้นะคะ แน่นอนดีไซน์ของเขาเป็นสไตล์สปอร์ตคูเป้ค่ะ และโดดเด่นด้วยกระจังหน้านะคะ ที่มีความสวยงามเลยนะคะ ตัดขอบโครเมียมค่ะ คันนี้จะได้ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า LED ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ค่ะ ในส่วนของชุดแต่งค่ะ เป็นชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ กันชนหน้ากันชนหลังเป็นแบบ M Aerodynamic ค่ะมาดูความหล่อด้านข้างกันนะคะ ซีรีส์ 2 คันนี้มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลาย double spoke แบบสลับสีค่ะ และมาพร้อมกับยาง run flat ด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของดีไซน์ด้านข้างจะเห็นได้เลยนะคะ ส่วนท้ายโค้งลงนะคะ สไตล์สปอร์ตคูเป้ค่ะ และคันนี้มาพร้อมกับกระจกแบบ frameless ด้วย ในส่วนของประตูก็รองรับระบบ Comfort Access ค่ะ BMW Series 2 นะคะ ดีไซน์ส่วนท้ายของรถเนี่ยดีไซน์สไตล์สปอร์ตเลยนะคะไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ 3 มิตินะคะ ดีไซน์มายาวไปจนถึงด้านข้างของตัวรถเลย โดดเด่นบนท้องถนนเลยนะคะ คันนี้มีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์นะคะ ช่วยในการถอยจอดสะดวกมากเลย แล้วก็มาพร้อมกับท่อคู่ซ้ายขวาชุดแต่ง M Sport นะคะ ฝาท้ายค่ะสามารถสั่งงานได้ด้วยรีโมทนะคะ สะดวกด้วย ภายในห้องเก็บสัมภาระของซีรีส์ 2 นะคะ สามารถใส่ของได้ ถ้าเกิดว่ามีของเยอะใส่ไม่พอทำยังไงพับเบาะเพิ่มได้อีกนะคะ พับเบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ 40 20 40 นะคะ จะทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่ของที่มีความยาวลึกเข้าไปด้านในได้เลยค่ะภายในห้องโดยสารของซีรีส์ 2 นะคะ สะดวกนะคะ นั่งแล้วก็รู้สึกแบบกระทัดรัดดีนะ สามารถควบคุมรถได้ง่ายเลยนะคะ ไม่ว่าจะแบบเปลี่ยนเลนหรือว่าเข้าช่องจอดนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมีขนาดที่กระทัดรัดนะกำลังดีเลยนะคะ แล้วผู้หญิงอย่างอายเนี่ยบอกเลยขับแล้วรู้สึกคล่องตัวสุดๆเลยนะคะ คันนี้ภายในห้องโดยสารจะมาพร้อมกับโทนสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลด้านหน้านะคะ รวมไปถึงเบาะของเขานะคะ เบาะโดยสารเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแท้ดาโกต้านะคะ สีดำแล้วก็เดินตะเข็บสีฟ้านะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะมีการตกแต่งคอนโซลด้านหน้าด้วย Illuminate Bottom นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ด้วยนะคะ สร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารตอนขับขี่นะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะคะ ฝั่งขวาสามารถควบคุมระบบ Entertainment ได้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนคลื่นวิทยุต่างๆ ผ่านหน้าจอเรือนไมล์ได้เลยนะคะ ฝั่งซ้ายค่ะ เขาก็จะมาพร้อมปุ่มควบคุมระบบ Cruise Control นะคะ ซึ่งจอเรือนไมล์คันนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนธีมตามโหมดการขับขี่ต่างๆนะคะ แล้วก็รองรับข้อมูลต่างๆ ที่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ จอ iDrive ค่ะ ก็มาพร้อมกับ ออปชันนะคะอำนวยความสะดวกสามารถสั่งงานด้วยการ touch screen หรือว่าควบคุมผ่านปุ่ม iDrive Controller นะคะได้ด้วย ซึ่งคันนี้เขาก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ รองรับแอป My BMW นะคะ ในส่วนของ Navigation นะคะ ก็สามารถ search จุดหมายปลายทางได้เลยนะคะ เดินทางสะดวกเลย และในส่วนของ Media นะคะ ก็สามารถที่จะฟังเพลงนะคะ ฟังวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฟังเพลงที่คุณชอบได้เลยค่ะ ระบบแอร์คันนี้นะคะ เป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกซ้ายขวาค่ะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำ2ช่อง มีช่องเสียบ USB มาให้อีก 1 ช่องนะคะ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ คันนี้เขาก็มาพร้อมกับ 3 โหมดหลักๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองนะคะ ก็สามารถเลือกใช้โหมด Eco Pro ได้นะคะ เพื่อที่จะ save ทำให้รถเนี่ยมีความประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือโหมด Comfort นะคะ แล้วก็โหมดสปอร์ตนะคะ ที่ทำให้ผู้ขับขี่ขับได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อที่ต้องการใช้ความเร็วนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไว้นะคะ ซีรีส์ 2 คันนี้นะคะ เล็กพริกขี้หนูค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน 4 สูบทำแรงม้าได้ถึง 192 แรงม้าเลยก็ไม่ธรรมดาเลยละค่ะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถ BMW Series 2 นะคะ ก็คือหลังคากระจกซันรูฟค่ะ นี่มีมาให้นะคะ ขนาดใหญ่เลย เชื่อมตั้งแต่ห้องโดยสารด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดเพื่อที่จะรับลมด้านนอกได้ด้วยเนี่ย ใครที่เป็นสายโซเชียลนะ ต้องทำคอนเทนต์นะคะ บอกเลยปังมากเลย เปิดอย่างนี้แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนะคะทำให้รู้สึกว่านั่งแล้วนะคะ ก็ไม่อึดอัดด้วยนะ ห้องโดยสารก็มีความโปร่งโล่งสบายค่ะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คันนี้เขาก็นั่งสบายนะ มีแอร์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งบริเวณประตูนะคะ ด้วยไฟ Ambient Light สร้างบรรยากาศด้วย และนี่ก็คือรีวิวรถ BMW 220i Gran Coupe M Sport รถสวยนะคะ ปี 2021 ไมล์น้อยวิ่งมาเพียง 12,000 โลเท่านั้น วิ่งน้อยมากจริงๆนะ ใครได้ไปเหมือนได้รถใหม่เลยบอกเลย เพราะว่ารถสวยเนียบมากๆเลยนะคะ และราคาสุดพิเศษเลยเพียง 1,600,000 บาทเท่านั้นค่ะ Europa Motor มอบส่วนลดให้เลย 90,000 บาทนะคะ ไม่ต้องต่อรองแล้ว แถมเครดิตดีนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วย เป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยนะคะ และพิเศษกว่านั้น อย่างที่บอกไว้คันนี้ ย้ำอีกทีเขามาพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น 1 นั้น 1 ปีค่ะ ซื้อรถแถมประกันเนี่ย โอ้โห save ไปได้เยอะเลยนะคะ ถ้าชอบก็รีบทักมาเลยค่ะที่ LINE Europa Motor นะคะ และฝากติดตามช่องทางต่างๆด้วยนะคะ Facebook Page นะคะ YouTube และก็ TikTok ค่ะ วันนี้อายขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับรีวิวรถ BMW สวยๆ จาก Europa Motor ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ